อ่า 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 ห้องหาหมู่ อ่า สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
วันนี้พาพี่น้องมา รับชม เจ้าเพชรนาคึมเนาะค่ะ อัปเดต อยู่พิกัด นิรันทร์ฟาร์มค่ะคอก ควายงามนิรันทร์ฟาร์มนะคะ ของพอทองบางคุณแม่ลำพูนค่ะ ยืนที่เห็นยืนอยู่นี่ก็คือ เจ้าเพชรนาคึม แล้วก็เจ้าเก้าล้านค่ะ เป็นพระเอกประจำคอกเนาะ ตัวหนึ่งเป็นสายเบิ่มพันล้าน ตัวหนึ่งเป็นสายเก่าเจริญค่ะ ตัวหน่อยนี่คือเจ้าเก้าล้านเนาะค่ะ วันนี้พาพี่น้องมารับมาชมค่ะน้ำกันค่ะ มาสอบถามอีพอ อันคาดว่า สิได้ไปเดินโซ่อยู่บ่พอ
ขาดบาอยู่ สิไปอำเภอเมือง วันที่ห้าที่หกเดือนหน้านี่ละ
ค่ะท่านเพิ่นบ่เลื่อนบ่
คันเพิ่นบ่เดือนคันเพิ่นบ่มีโรคมีภัย
ค่ะป้าตีโตใหญ่กว่าเก่าพี่น้องเอ้ย พ่อจับไว้ทั้งขวางให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยเพิ่นสูงเท่าใดเส้นค่ะพ่อเจ้าเพชรนาคึม
ร้อยหกสิบสาม
สูงร้อยหกสิบสาม
แม่นเพจยุด ไม่ลอยอยู่ อยู่ดีบันเออ
จ้ะครึ่งหนึ่งอยู่พี่น้องเสื้อสายได้รองของเพิ่นเป็นผู้ใดพ่อ
เป็นลูกเบิ้ม
เป็นลูกเบิ่ม
อืม แม่เพิ่นเป็นสายเงินอุทัย
ค่ะ อายุเพิ่นได้เจ็ดปีตอนนี้
สี่ปีกว่า
สี่ปีกว่ารับผสมจักบาทค่ะ
แต่แต่ระยะทาง ไกลไกล
ค่ะ
ไก่ก็ราคาหนึ่งไก่ก็ราคาหนึ่ง ฝากกระรับ
แข้งมือขาพี่น้อง
นี่กำลังจะเอาไปผสม กำลังจะเอาขึ้นรถ
ด้วยค่ะพี่น้องฝากไว้นำเจ้าเพชรนาคึมนะคะ อยู่พิกัดบ้านต้องขอกด้วยค่ะนิรันทร์ฟาร์ม กล้วยของป๋าทองบาง
ใครอยากสมติดต่อไล
ติดต่อที่เบอร์เท่าไหร่พ่อ
ศูนย์เก้าเจ็ด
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 สี่แปดเจ็ดเจ็ด
สี่แปดเจ็ดเจ็ด ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่พ่อ
สองพันห้า
สองพันห้านะคะ ราคาสองพันห้าค่ะ ผสมโตจริงมีใบให้เนาะพอเนาะ
มี หลักฐานมีเบิดมีครบ
สวมหูหัวเลยค่ะพี่น้องสวมหัวนี่เลย
นี่มันกัดกู มันบ้าสมบัติ หิวถือว่าสิมากัดมือคน
นี่หน้าตาค่ะพี่น้องตาแต้มเนียดค่ะ สายดำค่ะสายดำ
โอ้จังเบิดก็ไม่ยังได้ทำเลย
พี่พ่อจะเอาไปโซ่ จักโตค่ะอยู่ฟาร์ม
ไปทั้งสองนี่ล่ะ เครื่องเพชรเครื่องมะเกาลานนี่ล่ะ
ค่ะ วันที่หกอยู่อำเภอเมืองสามสิบเนาะ
แมน
เจอกันค่ะพี่น้อง ฝากติดตาม
ไปเจอแต่กินกันอยู่อำเภอเมือง
จ้ะ
ขั้นบ่ขาด เคลื่อน
ฝากติดตาม
ขาภาษาไปทั้งสองโตหันละ
จ้ะ ฝากติดตามน้ำเนียนเนาะค่ะพี่น้องปอกปลายค่ะ กับเพชรนาคืมนะคะ ถือว่า เป็นพ่อพันธุ์ที่โด่งดังเติบค่ะที่ข้าง อำเภอพิมล เฮาค่ะทั้งจังหวัดอุบลค่ะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามน้ำเนี่ยนะคะ คุณ สายขาวทั้งนั้น <laughs> เจ้าเก่าหลาน
สายสายขาวตัวนี้สายลำ
ลูกเก่าเจริญมีใบ พอเพิ่น
นี่
แม่เพิ่นมีอันชื่อว่าจังไดคะเจ้าเก่าหลาน
อีหยังคืออีเตียบ่ <laughs> เออแต่อีเตียแม่มัน
ลูกเจ้าเตี่ยบ่
เออแม่นอีเตีย
เพิ่นอยู่ไสกันนี่แม่เพิ่น
พูดแม่เพิ่นอยู่หางหน้าเพิ่น
โอ้มานี่ทราบบ่
เออ
โอ้ทราบมานี่นั่น
เออ ไอ้ซัมมันนี่
ที่หนูเคยทายนะคะพี่น้อง
อืม
ทราบมานี่ ค่ะ มื้อนี้ก็
เอาไปใส่พุ่น
คือ มาพาพี่น้องมารับมาส้มเนาะค่ะเนาะ พิกัดของเพิ่นนิรันทร์ฟาร์มค่ะ เจ้าเพชรนาคึมเป็นตัวจังได้เพิ่นต้องคนอาจจะบ่ทันได้เคยเห็นเนาะค่ะพี่น้อง
อืม
ไปย่างไปหาเจ้าเก่าหลานเนี่ย
มา
ไปหา
มา
อีพอมีหยังสิฝากพี่น้องบอกไปบ่
ฝาก มีอยู่
การเลี้ยงการหยังนี่ล่ะ
เออ เออกระเดียงธรรมศาสตร์นี่ล่ะว่าท่านในบาสินปันได้ดอก
หันมา มาพัฒนาควาย สายพันธุ์ ผู้สิหันมาเลี้ยงใหม่นี่ ขอคำแนะนำหน่อยพ่อ
ขันแรกกระเดียงนี่ล่ะธรรมดาเฮานี่ล่ะไป เฮ็ดยังไป
ที่พ่อเลี้ยงมานี่จักปีแล้วค่ะ
สี่ปีนี่ติ
สี่ปี
ถ้าเพิ่นนี่บ่หรือทั้งเบิด
ทั้งเบิดที่เริ่มพัฒนามานี่
โอ้เลี้ยงมาหาหกปีแล้ว
เฮ็ดควายสายพัฒนานี่
หาปีหกปีแล้ว
ค่ะ
เรียกอะไรจากเพิ่นมาหั่นล่ะแต่พุ่นแต่เพิ่นปีกว่าพุ่น อืมตอนนี้พัฒนาไม่ได้หรอกตะกี้ก็เดี๋ยวมันบ้านเฮาอย่าไปเรื่อยๆจังบ่ได้เพิ่นขึ้นมานี่
ค่ะ
ยังมาเริ่มได้ซื้อได้ขายกันตัวละ แสนสองแสนสามแสนขึ้นมา
อีพอได้ขายไปแล้วมีบ่สายพัฒนานี่
นี่
มีตัวใดที่ เด็ดเด็ด
มีหลายตัว
เด่นเด่นที่แพงกว่าหมู่ค่ะ
อีหมู
แม่หมูน้อยบ่
แม่หมูน้อย
แม่หมูน้อยที่หนูเคยทายนั่นล่ะย้ำย้ำมาหากล่องนี่พอ
แม่น แม่หมูน้อยยานี่แม่เพิ่นก็ย่างกับน้องเพิ่น
ค่ะ ค่ะ อยู่ไสเดี๋ยวนี้แม่เพิ่นกับน้องเพิ่น
พุ่นอยู่ทงพุ่น
โอ
บ่แล้วขึ้นมาอีกเทื่อดอกเพิ่นม่วนนั่น
้ บ่แม่นหนูเคยทายอยู่บ่
มีแม่นเคยทายอยู่
แม่อีหยังแม่ลำพูน โอ้นั่นบ่น้องเพิ่น
นั่นน่ะน้องเพิ่น
ลาหูนั่นน้องอัน
น้องอีหมู
หมูน้อย
น้องหมูน้อย
แม่เพิ่นคือ แม่ แม่เขารวย
แม่เขาหลัวยันนี่ผสม บิ๊กเบิร์ดใบ
ค่ะ
ทองหาเดือน
นี่ละค่ะเจ้าเพชร
เปิดตัวหาอยู่ไผอยากไล่มาส้มเอาอยู่หน้าคอก
ค่ะ
มีเมียเปิดตัวอยู่หรอก
ค่ะ
ขายบาสิเปิดจักสองโคมอยู่
จ้ะ ยังไม่เยี่ยมมาส้มได้เนาะค่ะเนาะพ่อเนาะ
ไล่
พิกัดกันนี่ละ
ไม่เยี่ยมไล่
มีทุ่งไห้ทุ่งนาพิกัดหน้าคืมค่ะ ให้พี่พ่อ คุณละ ถ่ายมะนาวตัดพี่น้อง หู เชื่องดีค่ะเจ้าเพชร
จึงไปเจอกันอยู่อำเภอเมือง ไปแน่นอนข้าหมดขาดเคลื่อน
ฝากติดตามนะคะ
ไปทั้งเจ้าก้าวล้านนั่นละเสียไปน้ำกัน
ตามไว้เทียบนาหนูสินำไปทายเพิ่นอยู่พุ่นล่ะ อำเภอเมือง
ยันนี่กูนั่งเสียเพิ่นไปผสมที่เย็นนี่
อำเภอเมืองเพิ่นสิจัดอยู่บางเลย
อยู่ตัวอำเภอเพิ่นเนี่ยอยู่ในอำเภอเลย นั่งบุญเขากี นั่งบุญเขากี
ก็สิเอาเจ้าเพชรนี่ไปเนาะ
ไปเนี่ย
นี่แหละค่ะเจ้าเพชรนาคึมนิรันทร์ฟาร์มนะคะฝากไว้นำนะคะมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์ค่ะในอนาคต
ตัวนี้เพิ่นให้ก็ได้ ปีหนึ่ง
ปีสองเดือนมาลูกมา
มากามา
มาเก้าเก้า
เมืองนี่เก็บเท่าไรข้างหลัง
เก้าล้านลูกเก้าล้าน
เขาสู้เมื่อไรเด้หลัง
อายุปีสองเดือนด้วยค่ะ สูงเท่าไหร่พอ
สามสิบห้า บ้า กล้วยปั่น
ร้อยสามสิบห้าพี่น้อง
อืม ตัวนี้เป็นสายเก่าเจริญ
ขาแข็ง ขาแข็งใหญ่เนาะพอเนาะ
อืม
ป้าที่โทรไปต่อกันสอนเลย
อัตลักษณ์เต็มเดี๋ยวเพิ่นเนี่ย มาส้มไรมาส้มไร
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ค่ะ
แม่เพิ่นก็ร้อยสามสิบกว่านี่ละ
ค่ะเกิดจากแม่ร้อยสามสิบกว่าแต่ว่า
เออสามสิบบวกนี่ละ
เพิ่นสอดพอเบิดเนาะ
แม่น
ลูกเก่าเจริญค่ะพี่น้อง นี่ละเอิกขาบางใหญ่หนึ่งหมูแผ่เลยกับน้องหมู
ไป ไป ไปไกลเติบอีดอก เพิ่นนี่
แม่หมูหน่อยที่ขายไปนั่นสามแสนกว่าพอเนาะ
แม่น
ขายกันนะ นี่พี่น้องแม่มึงเอาเนาะ
หยุด ยืนงามเพิ่นนี่ ยืนให้สวย
สมมติว่ามีผู้สนใจสิแบ่งปันอยู่บ่ค่ะตัวนี้
แบง ข้างไหนราคา
ค่ะค่ะ
สนใจมาส้มไร
ค่ะ
ติดต่อหน้าคอก
ขอเบอร์อีกครั้งหนึงเนี่ยพ่อ
ศูนย์เก้าเจ็ดอีกละ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดอีก
ศูนย์เก้าเจ็ด
สี่แปดเจ็ดเจ็ด
สี่แปดเจ็ดเจ็ด นี่แหละค่ะพี่น้อง รับชม สำหรับวันนี้คือสิเพียงแค่นี้แล้วเนาะพอเนาะ
แมน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องโบแฟมิลี่เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะ แล้วก็ฝากฟาร์ม ป๋าทองบางไว้นำนะคะ นิรันทร์ฟาร์มค่ะ รับผสมพอพันธุ์เพิ่นมีค่ะอยู่นี่ พอพันธุ์
รับสมทัวนะจัก ต้องการฝากสมกับฝาก
รับ ค่ะ
รับฝากก็รับ
ค่ะ นี่แหละเจ้าเพชรนาคึมค่ะ เจ้าเก้าล้าน สำหรับดีสบายดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ